เจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านพ้นไปแล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ยังทำผลงานได้อย่างสุดยอด พวกเขาคว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่ สี่ ใน ห้า ฤดูกาลหลังสุด ซึ่งในคลิปนี้เราจะไปรวบรวมรางวัล J League Award ในฤดูกาลที่ผ่านมากันว่า ใครคว้ารางวัลอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง ไปเริ่มที่รางวัลที่ขับเคี่ยวกันสนุกที่สุดในปีที่ผ่านมาก็คือรางวัลดาวซันโว ซึ่งเป็นการแย่งชิงกันของเลอันโดร ดามิเยาของคาวาซากิ ฟรอนตาเล่และไดเซน ไมดะของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ต่างฝ่ายก็มีผลงานดีมาตลอดทั้งฤดูกาล ปรากฏว่ายิงตุนมาเท่ากันที่ ยี่สิบสอง ประตู ซึ่งมาถึงเกมนัดสุดท้าย มารินอสเองก็มีคิวดวลกับฟรอนตาเล่ ซึ่งสุดท้ายเกมนั้นเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ทั้งไมเอดะและดามิเยายิงได้ทั้งคู่ ทำให้จบซีซั่นทั้งสองคนยิงเท่ากันที่ ยี่สิบสาม ประตู ครองดาวซันโวร่วมกัน มาต่อกันที่รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีหรือ เอ็ม วี พี ตกเป็นของเลนโดร ดามิเยาที่คว้า สอง รางวัลติดต่อกันต่อจากดาวซันโว โดยผลงาน ยี่สิบสาม ประตูกับ แปด แอสซิสต์ เป็นเดอะแบกช่วยพาฟรอนตาเล่เถลิงบัลลังก์แชมป์เจลีกสมัยที่ สี่ นั่นคือผลงานที่เด่นชัดที่สุดในซีซั่นที่ผ่านมา ทำให้ขึ้นแท่นเป็นแข้งบราซิลคนที่ เก้า ที่คว้ารางวัล เอ็ม วี พี ไปครองต่อจากแข้งรุ่นพี่อย่างเลอันโดโดมิงเกสของคาชิวะเรโซที่เคยซิลไปครองเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด รวมถึงเป็นแข้งต่างชาติคนที่ สิบเอ็ด ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเจลีกที่ซิลรางวัลนี้ไปครอง ขยับมาที่รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมตกเป็นของเรียวทาโร่อารากิกองกลางตัวรุกของคาชิมะแอลเลอร์ส เจ้าหนูวัย สิบเก้า ปีเล่นเจลีกเป็นปีที่ สอง นับว่าสร้างชื่อให้กับตัวเองแข้งดาวรุ่งคนนี้ถูกจับตามองตั้งแต่สมัยเล่นฟุตบอลไฮสคูล ทำให้กวางเขาเหล็กจับเซ็นสัญญาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี มาปีนี้เขาขยับพัฒนาฝีเท้าขึ้นกว่าเดิม ยิงไป สิบ ประตู กลายเป็นนักเตะคนที่ สอง ในประวัติศาสตร์เจลีกที่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี และซันโวได้ถึง สิบ ประตู ต่อจากโชจิโจ เคยทำไว้ สิบสอง ประตูกับเจฟยูไนเต็ดในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถือว่ารางวัลนี้เหมาะสมกับแข้งดาวโรจน์ของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นคนนี้อย่างยิ่ง ขณะที่รางวัลกุนซือยอดเยี่ยมตกเป็นของริคาโด โรดริเกส นายใหญ่ของอุระวะเรส ที่ปีนี้ขยับมาคุมสโมสรในลีกสูงสุดครั้งแรก โดยผลงานถือว่าเข้าตามากๆ เขาพาทัพเรสเปลี่ยนโฉมการเล่นกลับมาเล่นสไตล์ต่อบอลไหลลื่น พาทีมทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึกลูวานคัพ และที่สำคัญพาทัพเรสผงาดเป็นแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพสมัยที่ แปด ไปอย่างยิ่งใหญ่ บวกกับได้ตั๋วไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกอย่างที่ตั้งเป้าไว้นับว่าเป็นผู้ปลุกอุระวะกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิม ปิดท้ายที่ทีมยอดเยี่ยมเจลีกหรือว่า Best อีเลฟเว่น ปีนี้ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตู มิเชลแลงเกลักของนาโกย่าแกรมปัส กองหลังเป็นแข้งจากฟรอนตาเล่ทั้งหมด โชโกะทานิกุจิ เจเซียว แล้วก็มิกิยามาเนะ ขณะที่กองกลางนำมาโดยอากิฮิโร่ อิเอนากะ ยาสุโตะวากิสกะ สองแข้งจากฟรอนตาเล่ รวมไปถึงยังมีอันเดร อิเนสตาจากวิเซลโกเบ และโชอินากากิ แข้งจากนาโกย่า ส่วนกองหน้าเลอันโด ดามิเยา ริโอ ฮาตาเตะ จากฟอนตาเล่ และ Daizen_Maeda ของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนั่นเอง